ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณี มัลแวร์ WannaCry ที่เป็น มัลแวร์เรียกค่าไถ่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมัลแวร์คืออะไรบางคนรู้อยู่แล้วบางคนเคยได้ยินแต่ไวรัสได้ยินแต่คุกกี้
อืม อืม ใช่ครับ
มัลแวร์จริงๆคือตัวใหญ่ล่าสุดคือเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประสงค์ร้ายโจมตีระบบ
ทำลายระบบอา
จารกรรมข้อมูลอย่างนี้ซึ่งพวกไวรัส
ครับ
worm โทรจันต่างๆก็คือเป็นประเภทของมัลแวร์นะ
อืม
มัลแวร์นี่คือเหมือนกับว่าเป็น subset ตัวใหญ่สุดนะคะ
ครับ
ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์เขาบอกเลยว่า มัลแวร์ WannaCry นี้เนี่ยถือเป็นการโจมตีแบบใหม่ของไซเบอร์ของโลก เป็นรูปแบบกลุ่มมิจฉาชีพที่ทำเพื่อเงินแต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจนะคะมันป้องกันได้ค่ะ นายปริญญาหอมอเนกประธานและผู้ก่อตั้งบริษัท SS Professional Center และผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์และความมั่นคงก็บอกเลยนะคะว่า มัลแวร์เรียกค่าไถ่ที่ชื่อ WannaCry ที่ลุกลามมาถึงภูมิภาคเอเชียรวมถึงไทยด้วยเนี่ย การโจมตีในบ้านเราจะผ่านมาทางอีเมลแล้วก็เว็บไซต์ซึ่งมีความสามารถในรูปแบบ worm โปรแกรมหรือว่าหนอนโปรแกรมเนี่ยนะคะหลายคนน่าจะเคยได้ยินกระโดดผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์จากเครื่องหนึ่งสู่อีกเครื่องหนึ่งตามช่องโหว่ของซอฟต์แวร์ที่ไม่มีการอัปเดตแล้วก็กระโดดไปได้หลายๆเครื่องโดยไม่จำกัดค่ะ มัลแวร์นี้เนี่ยเขาเรียกว่า แรนซัมแวร์ เวิร์ม ซึ่งก็ถือว่าเป็นคำใหม่ที่เกิดขึ้นในโลกเป็นภัยคุกคามแบบกลุ่มมิจฉาชีพที่ทำเพื่อเงินหรือเพื่อธุรกิจ ransom มันก็คือค่าไถ่
ครับ
แรนซัมแวร์ เวิร์ม ก็คือเหมือนเป็นโปรแกรมเรียกค่าไถ่ มัลแวร์เรียกค่าไถ่แบบนี้แหละค่ะซึ่งวิธีการป้องกันคุณผู้ชมฟังดีๆนะคะต้องโหลดแท็ก Microsoft มาป้องกันหรือว่าฉีดวัคซีนเข้าไปป้องกันถ้าพูดให้เห็นภาพ คอมพิวเตอร์เครื่องไหนที่โดนโจมตีแล้วเนี่ยไม่มีทางแก้ไขนะคะต้องจ่ายเงินให้เขาเท่านั้นหรือจะไม่จ่ายก็ได้เหมือนกันแต่ก็ต้องยอมแลกกับข้อมูลที่เราจะเสียไปเพราะว่าหน้าจอมันจะล็อกเลยอย่างที่เราเคยขึ้นหน้าจอให้ดูแล้วว่าถ้าติดโปรแกรมนี้ติดมัลแวร์นี้เมื่อไหร่เนี่ยหน้าจอจะถูกล็อกแบบนี้
อืม
ขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วก็บอกว่าจะเรียกค่าไถ่นู่นนี่นั่นโน่นถ้าไม่จ่ายมาข้อมูลที่อยู่ในเครื่องนี้บางคนอาจจะเคยโหลดหนังแบบผิดกฎหมายบ้าง
อา
บางคนอาจจะเคยโหลดภาพโป๊
ครับ
เอาไปปล่อยกับทุกคนที่อยู่ใน contact ที่คอมพิวเตอร์นี้มีอยู่
คนใช้ก็กลัว
กลัวสิคุณ
อา
เนาะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ยังไม่ติดไปเช็คดูนะคะว่าโปรแกรมของเราเนี่ยอัปเดตมา ป้องกันแล้วหรือยัง
ครับ
ฉีดวัคซีนแล้วหรือยังถ้ายังรีบทำนะคะเพราะว่ามันป้องกันได้นายปริญญายังบอกด้วยว่าในไทยภาครัฐแล้วก็เอกชนที่โดนโจมตีเนี่ยนะคะมีระบบป้องกันแล้วทั้งนั้นเลยนะเพียงแต่ว่าไม่อัปเดตไงไม่เต็มร้อยแล้วบางครั้งก็คือรู้เท่าไม่ถึงการด้วยอย่างที่บอกหนทางรอดอีกหนึ่งทางคือหมั่นสำรองข้อมูลคล้ายๆกับการทำประกันชีวิตเอาไว้อะค่ะแล้วก็อย่าประมาทเตือนด้วยนะคะว่า มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องให้ความสำคัญกับการป้องกันการโจมตีจากภัยคุกคามแต่ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกคือพูดง่ายๆเวลาที่เรา เหมือนกับจะเข้าเว็บที่ไม่รู้จักเนี่ยต้องเช็คต้องตรวจสอบกันก่อนเพราะว่าเขาออกมาบอกเลยว่ามัลแวร์เรียกค่าไถ่อันนี้เขาเริ่มหาต้นตอกันนะคุณเพราะว่ามันไปทั่วโลกใช่ไหมอังกฤษกับรัสเซียโดนหนักสุดเขาบอกว่าอาจจะเชื่อมโยงกับรัฐบาลเกาหลีเหนือ
ใช่ครับ อืม อืม หรือเปล่านะฮะ
นี่ขึ้นเลยเห็นไหม WannaCry Ransomware บริษัทพัฒนาระบบความปลอดภัยทางไซเบอร์ Kaspersky แล้วก็ Symantec เนี่ยพบหลักฐานทางด้านเทคนิคถึงความเชื่อมโยงระหว่างรัฐบาลเกาหลีเหนือกับมัลแวร์เรียกค่าไถ่ตัวนี้โดยระบุว่าโค้ดของมัลแวร์ WannaCry เนี่ยนะคะถ้ารุ่นแรกๆเนี่ยมันค่อนข้างจะไปคล้ายกับโค้ดที่ปรากฏในโปรแกรมของ Lazarus Group ซึ่งเป็นกลุ่มปฏิบัติการแฮกเกอร์ของเกาหลีเหนือที่เคยก่อเหตุโจมตีทางไซเบอร์อย่างเหตุโจมตีบริษัท Sony Pictures เมื่อปี 2557 จำได้ไหมคุณตอนนั้นเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
อืม
Sony นี่โดนโจมตีเสียหายไปเยอะเลยรวมถึงเหตุปล้นชิงทรัพย์ธนาคารในบังกลาเทศเสียหายไปอีกกว่า 2,000 ล้านบาทด้วย ขณะเดียวกัน Lazarus Group เนี่ยแหละยังใช้บิตคอยน์เป็นเป้าหมายในการก่อเหตุโจมตีแล้วก็แฮ็กข้อมูลอีกด้วย แต่ถึงแม้บริษัท Kaspersky จะทำการวิจัยแล้วก็ศึกษารูปแบบปฏิบัติการโจมตีของกลุ่ม Lazarus มานานหลายปีก็ยังคงเร็วเกินไปนะคะที่จะสรุปชัดเจนว่ากลุ่ม Lazarus Group นี้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังมัลแวร์เรียกค่าไถ่เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่กลุ่มไหนก็ตามก็อาจจะนำโค้ดของกลุ่ม Lazarus ไปใช้เพื่อสร้างความปั่นป่วนแล้วก็ทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่ากลุ่มคนที่คิดค้นโค้ดนั้นๆเนี่ยอาจเป็นผู้ลงมือก่อเหตุปล่อยมัลแวร์เรียกค่าไถ่จนสร้างความปั่นป่วนก็ได้
ใช่ครับ
คือบางคนอาจจะป้ายความผิดให้กับ Lazarus ก็ได้
อืม
อันนี้เนี่ยยังไม่ยืนยันชัดเจนว่าเป็นใครกันแน่แต่ผู้เชี่ยวชาญระบุนะคะว่าไม่พบโค้ดดังกล่าวปรากฏในมัลแวร์เรียกค่าไถ่เวอร์ชันล่าสุดแล้วคือมันออกมาหลายเวอร์ชันเวอร์ชันแรกเนี่ยมี
อืม ครับ ครับ
แต่เวอร์ชันล่าสุดไม่มีแล้วนะคะซึ่งระหว่างที่ทั่วโลกกำลังตามไล่ล่าตัวมือดีที่อยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีทางไซเบอร์ครั้งนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาออกมาขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยให้ช่วยการสืบหาต้นตอของมัลแวร์เรียกค่าไถ่นี้เพื่อยุติการระบาดให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
บางคนคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวจริงๆมันเรื่องใกล้ตัวนะ
ไม่ไกลคุณคือบางทีอ่ะเรากดเว็บเอาพูดง่ายๆเลยนะพวกเว็บที่แบบมีภาพโป๊หรือว่าเซ็กซี่ว่าแบบบ้าง
อืมๆ ครับ
มักจะมีพวกสแปมมีพวกมัลแวร์อะไรแบบนี้อยู่เยอะนะคะ
อา
แล้วบางทีเรากดเข้าไปไม่รู้แล้วมันก็ชอบบอกให้กดต่อๆไปเรื่อยๆว่าให้สมัครอันนี้ให้กด accept อันนี้ให้ไปต่อตรงนั้นถึงจะดูได้
สุดท้ายไวรัสทั้งนั้นเลย
ถูกค่ะ
นะฮะ